สวัสดีครับผมนาย Tanawat Hatchavanich นะครับรหัส 5401001610056 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอการทำงานด้วย SolidWorks นะครับ คือเฟรมจักรยาน
นะครับ
เมื่อเปิดโปรแกรมเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งลายครับ
ขึ้นมาใน
front plane นะครับ
ชิ้นงานชิ้นนี้
ลากเส้นประมาณนี้ก่อนนะครับ
ให้มีขนาด
เป็นรูปทรงที่เราต้องการก่อน
20 นะครับ
จากนั้นก็กำหนดขนาดให้มันนะครับ เส้นนี้คือ
ผมจะ extrude ชิ้นงานขึ้นมาให้มีขนาดความสูงเท่ากับ
330
300 นะครับ
ส่วน
แล้วก็เลือก Thin Feature
เส้นนี้นะครับ 311.44 นะครับ แล้วก็
การขยายตัวด้านใน
กับ นะครับทำมุมกันอยู่ที่
จะเลือกที่
53.61
มาที่ Geometry Plane Reference นะครับ Offset ออกมาเท่ากับ 25 นะครับ
เราก็จะได้รูปแบบแบบนี้ออกมานะครับ จากนั้นผมก็จะลากเส้นลงมานะครับ จากเส้นนี้นะครับ ลากตั้งฉากออกมานะครับ
เอาใหม่ครับ เอาใหม่ top plane นะครับมาที่ plane นะครับ
หลังจากนั้นผมก็จะกำหนดขนาดนะครับ ให้เส้น2เส้นนี้ห่างกันทั้งหมด
offset ออกมาที่ 325ครับที่25
เราก็ได้รูปแบบนี้นะ
ตกลงครับ
เราก็จะให้เส้น2เส้นนี้นะครับเส้นนี้เส้นนี้นะครับ
สร้าง เป็น plane ที่เรา
ทำมุมกันทั้งหมด 50 องศา
วงกลม
หลังจากนั้นเราก็จะลากเส้นออกไปนะครับ
สมีนะครับ แล้วก็ exit sketch นะครับ
ขนาดของเส้นคือ 430 นะครับ
Exit sketch extrude นะครับ
ทำมุมจากตรงนี้นะครับ
extrude ขึ้นไป
88 องศา
เป็นระยะ 25 นะครับ
เมื่อกี้ลืมนะครับโทษทีนะครับ ลืมต้องเส้นนี้
ตกลงนะครับ
เส้นนี้นะครับ
ที่คำสั่งล้อมนะครับ
ต้องเป็น center line ด้วยนะครับ
แล้วก็อันที่2ครับ
รวมถึงเส้นนี้ด้วยนะครับ เป็น center line และผมก็จะกำหนดขนาดนะครับให้เส้นนี้ครับกับเส้นนี้นะครับทำมุมกัน
จะใช้คำสั่งคือ shell นะครับ
ก็เลยขึ้นมุมเป็น 31.61 นะครับ เลือกที่ตรงนี้นะครับคลิกขวา select other นะครับสักครู่นะครับ หลังจากเมื่อกี้พยายามแก้ปัญหา over define นะครับ ตอนนี้ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับ คือเราต้องเอาความสัมพันธ์ของ perpendicular ของจุดจุดนี้ออกไปนะครับถึงจะไม่เกิดปัญหานั้นขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะทำให้มันมีมุมเท่ากับสักครู่นะครับ 31.61
โชว์พรีวิวนะครับ
เราได้รูปอย่างนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการลากเส้นด้วยคำสั่งลายนะครับ แล้วก็กำหนดให้เส้นนี้กับ
มีปัญหา shell ใหม่
เส้นนี้นะครับ
ที่เราได้ชิ้นงานของเราออกมานะครับ
parallel กันนะครับ
โดยการที่เมื่อกี้เรา shell ไปแล้วนะครับ shell โอเคครับแล้วก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ
แล้วก็ เราก็จะกำหนดขนาดมานะครับว่าตรงนี้คือ110นะครับ11110นะครับ แล้วก็ลากเส้นเข้ามาข้างในนะครับ กำหนดขนาดมันว่า แล้วก็กำหนดขนาดมันนะครับ ตรงนี้คือ25นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ คลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คำสั่ง merge นะครับ แล้วเส้นนี้ติดกันนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้คำสั่ง extend agency นะครับแล้วเส้นนี้ครับ เราจะได้เส้นรูปแบบออกมาเป็นแบบ หลังจากนั้นผมก็จะออกจากสเก็ตนะครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง 3D Sketch นะครับ เลือกรูปแบบภาพเป็น isometric นะครับ สร้างเส้นขึ้นมา2เส้นนะครับ กดแท็บนะครับในการเปลี่ยนแกนนะครับ มีแกนเป็นแกน y z นะครับ สร้างขึ้นมา2เส้นนะครับ กำหนดขนาดมันให้มีขนาด ผมก็จะกำหนดขนาดของมันนะครับ ให้มีความยาวเท่ากับ110ทั้ง2เส้นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกอย่างนี้นะครับ2จุดนะครับ แล้วก็ mid point นะครับ ทั้ง2เส้นเลยนะครับ mid point เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะออกจากสเก็ตนะครับ แล้วผมก็จะสร้าง plane ขึ้นมาใหม่นะครับ คือ plane ตรงนี้นะครับ geometry plane นะครับ plane ระหว่างอันนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ ได้ plane อันนี้มานะครับ เราก็จะสร้างวงกลมนะครับ เข้ามาที่สเก็ตนะครับ วงกลมขนาด57นะครับ เสร็จแล้วพี่ผมก็จะกำหนดขนาดให้จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ห่างกัน 28 นะครับ เราได้รูปแบบนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ลากเส้น ใช้คำสั่งลายนะครับ ลากจากจุดขอบนะครับ ออกมาสักหน่อยนะครับ เลยมาทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ใช้คำสั่ง เรา บังคับให้จุด นี้นะครับ เป็น collision กันนะครับ collision เช่นกัน เราก็จะ trim ส่วนที่เราไม่ต้องการออกตอนนี้ trim entity คือส่วนนี้นะครับ เราก็จะได้รูปแบบนี้ออกมานะครับ เราก็มาสร้างอีก plane นะครับ คือ plane ข้างบนนะครับ คลิก geometry plane นะครับ แล้วก็จะสร้างวงกลมขึ้นมานะครับ ขนาดของมันก็คือ วงกลมที่มีขนาด ของมันคือ รัศมีเท่ากับ 13 นะครับ แล้วผมก็จะออกจากสเก็ตนะครับ แล้วก็ extrude มันมา extrude มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเป็น thin feature นะครับ รัศมีเท่ากับ 1 นะครับ เอาเป็น อยู่ข้างในนะครับ ตามนี้ครับ หลังจากนั้นผมก็จะสร้างอีก plane นะครับ ที่ geometry plane นะครับ คราวนี้ก็สร้างวงกลมเหมือนเดิมนะครับ วงกลมมีรัศมีเท่ากับ 9 นะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่ง exit sketch ก่อนนะ มาที่ sweep ปึ๊บ thin feature 1เราก็จะได้รูปอันนี้ออกมาแล้ว แล้วเราก็จะมา สร้าง plane กันที่จุดที่เราทำยื่นออกมาเมื่อกี้นะครับ geometry plane นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ space bar normal to ที่จุด origin ของเรานะครับ เราจะสร้างวงกลมออกมานะครับ วงกลมขนาด รัศมี 9 นะครับ ตกลงนะครับแล้วก็กลับมารูปของ isometric นะครับ จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง exit sketch นะครับ มาที่ sweep เหมือนเดิม มีการค้างนิดนึงนะครับ ได้ละ ที่ฟีเจอร์เหมือนเดิมนะครับหนึ่งเหมือนเดิม ตกลงนะครับ เราก็จะได้รูปออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นผมจะทำการซ่อน plane นะครับ ที่ hide นะครับ hide ให้หมดเลยนะครับ จากนั้นมาที่ช่อง 3D Sketch นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็โชว์ตลอดเวลานะครับ เมื่อกี้เราก็ซ่อน plane ไปเรียบร้อยแล้ว ผมจะโชว์เส้นนี้นะครับ โชว์ออกมาโชว์ตลอดเวลานะครับ จากนั้นเราก็จะสร้าง plane นะครับ เราก็จะสร้าง plane นะครับ จาก reference plane นะครับ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ก็ได้เป็น plane ออกมา จากนั้นเราก็จะสร้างวงกลมตรงจุดกำเนิดของมันนะครับ กำหนดขนาดรัศมีคือ 9 นะครับ แล้วก็จะมา extrude มันออกมานะครับ ชิ้นนี้นะครับ มาเป็น up to surface นะครับ แล้วก็ผิวนี้นะครับ thin feature เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้แบบนี้ออกมา โอเค หลังจากนั้นผมจะสร้าง plane ขึ้นมา1 plane นะครับ บริเวณก็คือตรงนี้ครับ เส้นนี้ครับ กับเส้นที่เราเคยทำไว้ตรงนี้นะครับ เห็นออกมานะครับ จากนั้นก็จะลากเส้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็กำหนดให้มันขนาดเท่ากันนะครับ กำหนดขนาดให้มันคือ 100 นะครับ หลังจากนั้นผมจะสร้างเส้นขึ้นมา2เส้นนะ ขนาดของมันก็คือ 25 กับ 60 25 60 แล้วก็ ลากไปที่จุดนี้นะครับโคสเดียนเอ้ยไม่ใช่ เช่นเดียวกับเส้นนี้นะครับ ที่ปลายของ 25 เซนนะครับเราก็จะลากไปส่วนซึ่งเราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ หลังจากนั้นผมจะสร้าง plane ขึ้นมา1 plane นะครับ exit sketch ก่อนนะครับ สร้าง plane จากจุดนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ ค้าง เรียบร้อยครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง sketch นะครับ เราก็กดที่ circle นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา Plane หายไปวะ มาสร้าง plane ใหม่นะครับมาที่ plane 7นะครับ สเก็ตใหม่ plane 7นะครับ exit sketch ก่อน sketch ใหม่ sketch ที่ plane 7สร้างวงกลม ขนาดเท่า ก็ขนาดก็ต้องเป็น 16 นะครับ ตกลงนะครับ แล้วก็ extrude มันออกมานะครับ กด Thin Feature เหมือนเดิมนะครับ ข้างในเหมือนเดิมด้วย เราก็จะได้รูปนี้ออกมานะครับ จากนั้นผมจะสร้าง plane ขึ้นมา1 plane นะครับ คือจุดนี้คือจุดนี้นะครับ แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมา กำหนดขนาดด้วย Smart Dimension นะครับ เท่ากับ 18 นะครับ แล้วก็ Exit Sketch นะครับ ไปที่ Sweep นะครับ จุดนี้นะครับ เส้นทางของมันก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ Thin Feature เหมือนเดิมนะครับ ตกลงครับ เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ สร้าง plane ขึ้นมาเหมือนกัน ในฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็สร้าง plane ขึ้นมาก่อน เอ้ย ผิด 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 ต้องเอาไปโชว์ก่อนนะตรงนี้ ก็สร้าง plane เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ก็สร้างวงกลม ขนาด diameter เท่ากับ รัศมีเท่ากับ 9 นะครับ ก็ sweep นะครับ exit sketch แล้วก็ sweep เอาใหม่ เอาใหม่ เลือกไม่ได้นะให้กดคลิกขวาครับ select manager นะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ แล้วเส้นนี้ แล้วก็สวีปมันออกมา ได้รูปแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะมาโชว์ plane นะครับ plane 2กับ plane 3นะครับ จากนั้นผมจะมา ทำการ มาที่คำสั่ง sketch นะครับ มาที่ convert entity นะครับ ของอันบนก่อนนะครับ อันข้างในนะผิวข้างใน แล้วก็มาที่ extrude cut นะครับ ตอนนี้ชิ้นงานเรายังไม่กลวงนะครับเราต้องทำให้มันกลวงก่อนนะครับ ผมจะกลับมาที่รูปของ isometric ก่อนนะครับ ก็ซูมเข้าไปใกล้ๆ มาที่คำสั่ง sketch ก่อนนะครับ sketch ดิเฮ้ย sketch convert entity นะครับ เลือกวงกลมข้างในนะครับ ตกลงนะครับ เสร็จแล้วก็ exit sketch นะครับ มาที่ extrude cut นะครับ ก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับ ทีนี้ชิ้นงานของเราข้างในก็จะกลวงแล้วนะครับ เราก็กดที่เพจ3นะครับ เลือกมาที่ Sketch นะครับ Convert Entity เหมือนเดิม แล้วเราก็ ที่ขอบวงกลมด้านในเหมือนเดิมนะครับ ตกลงนะครับ Exit Sketch นะครับ มาที่ Feature Extrude Cut นะครับ เห็นว่าข้างในมันยังมั่วๆอยู่นะครับ เราต้องทำให้มันสวยงามนะครับ ก็ plane ปัญหาของเรานะครับ เลือกมาที่ Insert Sketch นะครับ เลือกมาที่ plane นี้นะครับ แล้วก็ Convert Entity นะครับ เลือกไปที่ขอบด้านในนะครับ กดตกลงครับ ก็ไปที่ Feature Extrude Cut นะครับ สักครู่ แล้วเราก็เลือก End Condition เป็นจุดนี้นะครับ กดตกลงนะครับ เราก็ได้เป็นวงกลมที่สวยงามแล้วนะครับ จากนั้นผมจะทำการนะครับ เก็บ plane ทั้งหมดเลยนะครับ สักครู่ เราก็จะทำการสร้าง geometry plane นี้นะครับ เส้นนี้ครับกับนี้ กดตกลงนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราก็จะมีทำการสเก็ตที่เส้นนี้นะครับ plane นี้นะครับ เป็นมุมมองเป็นภาพด้านหน้านะครับ สักครู่ก็วาดตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ กำหนดเส้นหนึ่งมาเส้นหนึ่งนะครับ เป็น center line ออกมานะครับ แล้วเราก็กำหนดให้ ความสัมพันธ์ของเส้นนะครับ
เป็น symmetry นะครับ
จากนั้นเราก็ทำการลาก center line ขึ้นมานะครับ เราก็จะกำหนดขนาดได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับขนาดเท่ากับ 18 นะครับ วงกลมครับ offset มันออกมานะครับ เส้นนี้ครับ offset ออกมาเท่ากับ2ครับ offset เสร็จแล้วเราก็จะกำหนดนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ งั้นเราก็ ลากเส้นออกมา จากนั้นผมก็กำหนดขนาดนะครับ ให้เส้นนี้มีขนาดเท่ากับ 22 นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ อะไรแบบนี้มานะครับ เราก็จะทิมเส้นที่เราต้องการออกไปนะครับ เราก็จะได้รูปแบบนี้ออกมานะครับ นี่คือหลังจากที่เรา วาดเป็น plane เมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ชิ้นส่วนที่เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ นี่คือจบการนำเสนอไปเท่านี้ครับ